เอ้าอยู่แล้วครับ เพิ่งเห็นโตครับ โอ้โห โอ้ทางนั้นคือจมน้ำครับ มาครับ จมน้ำอยู่ปะ อยู่ปะ คือบอลแห้งแท้ ทันปะเนาะ <laughs> เลื่อนมา ตอนเช้าทารุณกันดีครับ ตอนเช้าสีมานบ่ แล้วขึ้นนี่ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ ได้ใส่ลูกแต่แต้มที่4ลอยออกปองขาดไปแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านครับ พบกับผมอภิชาติจอมยุทธไทยบ้าน มื้อนี้ผมสิพาไปใส่เบ็ดตีน้ำแกงครับน้ำท่วมหน้า นะครับ ไปลุยกันครับ เขาผมกับเรียพูนนะครับ อยู่ตีนปลาหมดแล้วครับ ท่วมได้แล้ว2คืนครับ รอบนี้น่าจะบ่เหลือครับ รอบที่แล้วตายไปครึ่งหนึง รอบนี้สงสัยสิมาเก็บงานหน่อยครับน้ำแกง โอ้ ยามมาหลายหลังแล้ว เหยื่อเฮาก็ยังคือเก่าอยู่ครับ แสดงว่าปลาบ่กินเหยื่อเขียดครับ มื้ออื่นต้องแก้มือครับสิหาไส้เดือนมาใส่ครับมื้ออื่น ปลาหลายครับ แต่ว่าปลาบ่กินเหยื่อเขียด มื้ออื่นสิเอาไส้เดือนมาแก้มือมันครับ ล้างตาล้างตาครับมื้ออื่นนี่ เอ้า แล้วนี่ไปถืออีหยังนี่ สวบพิษวะเนาะ โอ้ยเสียดาย ยังไรองลงหัน อยู่บ่ครับ เอ้าอยู่แล้วครับ เพิ่งเห็นโตครับ โอ้โห ชนไอ้ชน มาแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้โห ใส่สวยๆเลยครับ เอ้ายังนั่น เอาแล้วครับ โอ้โห ขอหน่อยครับ อ้าวแต้มที่2ครับ มาแล้ว โอ้ทางนั้นคือจมน้ำครับ มาครับ จมน้ำอยู่บ่ อยู่บ่ บุ้ย คนใหญ่ครับ ปาด ใหญ่เลยครับ โอ้โห ส่ำแขนเลยครับนี่ ตัวใหญ่เลยครับส่ำแขนเลย เนี่ยเขียดทำงานแล้วครับ โอ้ พ้อตัวทำลายเหยื่อแล้วครับ อีปู อีปู นี่พ้อแล้ว พ้อโจรขโมยเหยื่อแล้ว ว้าย เขียดเป็นหยังมันคือยังแต่ไส้ ทางนั้น อุ้ย หลุดครับ ปลาหลุดครับ โอ้โห เสียงปลาใหญ่บอลครับ คือบอลแห้งแท้ ทันบ่เนาะ โอ้ย <laughs> เลื่อนมาไกล เอ้า โอ้ อุ้ย หลังนี้หลุดครับ หลังนี้หลุด มาชมผลงานคืนนี้กันครับท่านผู้ชม ไป 4 แต้มครับคืนนี้ นี่ครับ ตอนเช้าถ้าลุ้นกันอีกครับ ตอนเช้าสิหมานบ่ แล้วคืนนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ ได้ไซโลตัวหนึ่ง แล้วก็ไซงามๆ อีกตัวหนึ่งครับ กับปลาค่อน้อยอีกสองตัว แล้วมาลุ้นติดตามกันอีกตอนเช้าครับ ว่าสิหมานบ่ ตัวนี้ตายครับ สงสัยติดแต่กลางคืนพุ้นล่ะครับ ผลงานตอนเช้านี้ได้สี่แต้มครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับ ตอนเช้าได้สี่แต้มครับ แต่แต้มที่สี่ลอยออกปองขาดไปแล้วครับ คลิปนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ